สวัสดีค่ะ วันนี้วีวีนิวจะมาพูดถึงนะคะ การโพสต์ของคุณตั๊กแตน ในวันที่1นะคะ วันที่1สิงหาคม 2566 นะคะที่ผ่านมา ก็คือคุณตั๊กแตนได้โพสต์ข้อความว่า อันนี้ปกติคุณตั๊กแตนไม่ค่อยโพสต์เรื่องแบบนี้นะคะ เพราะว่าวีวีนิวนะคะก็เป็น FC ของคุณตั๊กแตน ชอบฟังเพลง แล้วก็ชอบ วิถีชีวิตของคุณตั๊กแตนอยู่แล้วนะคะ ก็คือติดตามเธอมาตลอดนะคะสำหรับนักร้องสาว เสียงดีหน้าตาน่ารักคนนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้เอ้ยไม่ใช่วันนี้สิคะ เมื่อวันที่1นะคะ เธอก็ได้โพสต์ นะคะ โพสต์ข้อความที่ว่า มีกระเทยรักเพื่อนที่เป็นนักร้องลูกทุ่งคนหนึ่ง รักเพื่อนแบบไม่ลืมหูลืมตา รักแบบฉุดกันลงเหว เพื่อนมีความคิดเลวๆ กระทำกับรุ่นพี่แบบ จุดๆๆนะคะ อันนี้ไม่พูดมันเป็นคำที่ไม่เพราะ แทนที่จะดูเหตุผลว่าเกิดอะไรทำไม เพราะอะไร แต่กลับเข้าข้างเพื่อนแบบหลับหูหลับตา ไม่สนว่าเพื่อนจะผิดหรือถูก แล้วเธอก็ด่าอีกฝั่งลับหลังอย่างสนุกปาก แตนจะบอกอะไรให้นะ แตนก็มีเพื่อนและทีมงานที่เป็นกระเทยเยอะมาก แต่ไม่มีใครทำนิสัยต่ำๆ ความคิดต่ำๆ แบบกระเทยที่เป็นเพื่อนนักร้องคนนี้เลย ส่วนใหญ่ กระเทยเขาจะมีภาวะความเป็นผู้ใหญ่สูง น่ารัก สู้ชีวิต กตัญญู อ่อนน้อมถ่อมตน และที่สำคัญมีจิตใต้สำนึกและอ่อนโยน ไม่เป็นแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นกระเทยที่เป็นแบบนี้ ก็มีคงแค่เธอ พี่จะไม่เหมารวมทั้งประเทศ พี่จะรอดูนะว่าเพื่อนรักของเธอจะรักเธอยาวนานแค่ไหน คิดใหม่ทำใหม่ยังไม่สายเด้อ หรือจะยกย่องเฉพาะกลุ่มตัวเองที่ความคิดอยู่แต่ในกะลาก็ตาม ค วย หน่อยไหม วงเล็บคิดวิเคราะห์แยกแยะ ดังได้ก็ดับได้ อย่าพยองจองหอง ระวังเหอะ เพื่อนรักจะลากลงคุกด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะหาว่าพี่ไม่เตือน แฮชแท็กพี่อยู่วงการมา 20 ปี ไม่เคยมีปัญหากับใคร อันนี้นะคะก็เป็นข้อความที่นักร้องสาว น่ารัก เสียงดีอย่างคุณตั๊กแตนนะคะได้โพสต์ คำว่าดังได้ก็ดับได้ ตั๊กแตนชลดานะคะฟาดเดือดเพื่อนนักร้องลูกทุ่งอ่านแล้วบางคนอ่านแล้วก็รู้เลยว่าใคร แต่ว่า แอดนะคะอ่านแล้วก็ยังงงอยู่ว่าเอ๊ะเป็นใครนะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาฟัง เข้ามาดูในช่องของ วี วี่ News นะคะก็ ให้แสดงความคิดเห็นได้นะคะว่า ข้อความที่คุณ ตั๊กแตนชลดาได้โพสต์นี่หมายถึงใครนะคะคำว่ากะเทยกับนักร้องนะคะ อันนี้ ก็ ทำเอาหลายๆคนต่างหูผึ่งทันทีเพราะไม่เคยเห็นนักร้องสาวอย่างตั๊กแตนชลดา จะมาเดือดหนักขนาดนี้นะคะ แอดก็เหมือนกันนะคะแอดก็เช่นกันก็ไม่เคยเห็นนักร้องสาวตั๊กแตนชลดาจะมาเดือดขนาดนี้เหมือนกันนะคะโดยเจ้าตัวก็ได้โพสต์ข้อความฟาดถึง กะเทยเพื่อนรักนักร้องลูกทุ่งคนหนึ่งที่รักเพื่อนแบบไม่ลืมหูลืมตาพร้อมนะคะพร้อมฝากให้ระวังให้ดี นะคะดังได้ก็ดับได้อย่าหยิ่งพยองเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน นะคะ ซึ่ง คำที่โพสต์ก็คือมีกระเทยรัก เพื่อนที่เป็นนักร้องลูกทุ่งคนหนึ่งนะคะรักเพื่อนแบบไม่ลืมหูลืมตา รักแบบฉุดกันลงเหวประมาณนี้นะคะเพื่อน มีความคิดเลวๆกระทำกับรุ่นพี่แบบจุดๆๆก็คือมันเป็นคำที่ หยาบหน่อยนะคะก็เลยไม่พูด แทนที่จะดูเหตุผลว่าอะไรทำไมเพราะอะไร แต่ว่า กระเทยคนนี้นะคะกลับเข้าข้างเพื่อนแบบหลับหูหลับตาก็คือประมาณว่าไม่เตือนกันอะไรอย่างนี้นะคะคือเข้าข้างเลย โดยไม่สนว่าเพื่อนจะผิดหรือถูก แล้วเธอก็ด่าหมายถึงเธอคนนี้ก็คือนักร้องนะคะก็ด่าอีกฝั่งลับหลังอย่างสนุกปาก คุณตั๊กแตนก็เลยบอกว่าจะบอกอะไรให้นะ คุณตั๊กแตนก็มีเพื่อนและทีมงานที่เป็นกระเทยเยอะแยะมากมายนะคะแต่ไม่มีใครทำนิสัยแบบนี้นิสัยต่ำๆความคิดต่ำๆแบบกระเทยที่เป็นเพื่อนนักร้องคนนี้เลย แล้วคุณตั๊กแตนก็ ชมนะคะคือเธอก็ไม่ได้เหมาว่ากระเทยทั้งประเทศนะคะ เธอก็บอกว่าที่คบมากระเทยส่วนใหญ่เขาก็จะมีภาวะความเป็นผู้ใหญ่สูงน่ารักสู้ชีวิตกตัญญู อ่อนน้อมถ่อมตนและที่สำคัญมีจิตใต้สำนึกแล้วก็อ่อนโยนไม่เป็นแบบนี้นะ จริงๆนะคะกระเทยส่วนใหญ่จะมีความรับผิดชอบสูงทำงานเก่งรู้จักทำมาหากินนะคะ อย่างแอดก็เหมือนกันก็ได้รู้จัก เพื่อนที่ทำงานหรือน้องๆที่ทำงานนะคะก็มีเป็นแบบกระเทยหลายคนส่วนใหญ่ก็จะนิสัยดีกันนะคะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณตั๊กแตนโพสต์นะคะคือยังไม่เจอกระเทยแบบนี้ส่วนใหญ่กระเทย ที่รู้จักมาจะอ่อนน้อมถ่อมตนอันนี้จริงค่ะ รู้จักพูดรู้จัก เข้าหาผู้ใหญ่ประมาณนี้รู้จักทำมาหากินนะคะมีความรับผิดชอบ อันนี้และต่อมาคุณตั๊กแตนก็โพสต์อีกนะคะว่าเพราะฉะนั้นกระเทยที่เป็นแบบนี้ก็คงมีแต่เธอ และคุณตั๊กแตนก็บอกว่าพี่จะไม่เหมารวมทั้งประเทศพี่จะรอดูนะว่าเพื่อนรักของเธอจะรักเธอยาวนานแค่ไหน และก็บอกอีกว่าเหมือนกับให้โอกาสประมาณนี้นะคะว่าคิดใหม่ทำใหม่ยังไม่สายเด้อ หรือจะยกย่องเฉพาะกลุ่มตัวเองที่ความคิดอยู่แค่ในกะลาก็ตามใจและเธอก็ได้โพสต์อีกว่าควยหน่อย ควยหน่อยไหม คิดวิเคราะห์แยกแยะดังนั้นดังได้ก็ดับได้อย่าพยองจองหอง แล้วก็บอกเตือนกระเทยคนนี้นะคะระวังเถอะ ว่าเพื่อนรักจะลากลงคุกด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวจะหาว่าพี่ไม่เตือน แล้วก็ใส่แฮชแท็กด้วยนะคะว่าพี่อยู่วงการนี้มา20 ปีไม่เคยมีปัญหากับใครนะ และหลังจากนะคะที่คุณตั๊กแตนชลดาได้โพสต์ข้อความดังกล่าวก็ทำเอาหลายคนที่ติดตามเข้ามาคอมเมนต์ทันที และก็ปล่อยคำใบ้เพียบบางคนถึงกับบอกว่ารู้แล้วหมายถึงใครนะคะ อันนี้ก็เป็นการโพสต์ข้อความซึ่ง แอดก็ได้ติดตามคุณตั๊กแตนมาตลอดส่วนมากเธอก็จะ โพสต์ข้อความไม่แรงนะคะไม่ฟาดเดือดขนาดนี้ส่วนมากก็จะเป็นเกี่ยวกับ การใช้ชีวิตของเธอในแต่ละวันนะคะเพราะว่าปกติ คุณตั๊กแตนก็น่ารักนะคะ สำหรับ วีวีนิวก็ติดตามตั๊กแตนอยู่แล้วค่ะชอบฟังเสียงของเธอชอบไลฟ์สไตล์ชอบการใช้ชีวิตในแต่ละวันของเธอค่ะรู้สึกว่าเป็นธรรมชาติมากสำหรับตั๊กแตนชลดานะคะ ก็หลังจากที่นักร้องสาวอย่างคุณตั๊กแตนชลดาได้โพสต์นะคะรู้สึก ขำขันหวานหวานขำขันหวานหวานเกี่ยวกับเพื่อนกระเทยรักเพื่อน นะคะกระเทย รักเพื่อนนักร้องลูกทุ่งคนหนึ่งแล้วนะคะก็มีคอมเมนต์ จาก FC ของคุณตั๊กแตนนะคะ อย่างแอดก็คือติดตามคุณตั๊กแตนอยู่แล้ว ก็พอเห็นโพสต์อะไรก็อดไม่ได้ที่จะดูคอมเมนต์จากเพื่อนๆจาก FC ด้วยกันนะคะ ก็อดไม่ได้ที่จะไปอ่านคอมเมนต์ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างคอมเมนต์บางคอมเมนต์นะคะ ที่ได้คอมเมนต์ลงไปในโพสต์ที่คุณตั๊กแตนได้โพสต์ เมื่อวันที่ 1 สิงหาคม 2566 นะคะ โพสต์นี้ก็บอกว่ารอพี่แตนมาชี้แจงค่ะ ยังไงก็รักนะคะ ติดตามนะคะ ติดตามตั้งแต่ อยู่ป.3 จนตอนนี้ 28 ปียืนหนึ่ง ไม่เคยตกยุคเลยค่ะ ให้กำลังใจพี่ค่ะ เพราะพี่ไม่เคยมีข่าวดราม่ากับใครเลย และพี่ก็คงสุดทนจริงๆ อันนี้ก็เป็นอีกโพสต์หนึ่งนะคะ ตัวอย่าง อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์อีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะ จากโพสต์ที่คุณตั๊กแตนได้โพสต์ก็มีคอมเมนต์จาก FC นะคะ แล้วก็อีกคอมเมนต์หนึ่งก็บอกว่าเอ่ยจุดๆๆหมายถึงเอ่ยชื่อมาเลยไปเลยค่ะ ตอนนี้ คนที่ถูกโยง เขา บอก โดนด่าฟรีไปแล้ว ถ้าไม่ใช่เขาก็ออกมาปกป้องเขาด้วยนะคะ แต่ถ้าหมายถึงเขา เขาก็พร้อมเคลียร์ไม่ใช่มาโยนระเบิดตูมเดียวหายเงียบ มันไม่แฟร์ค่ะ เคลียร์ไปเลยค่ะ นักเลงจริงต้องไม่พิมพ์นะคะ และคอมเมนต์อีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะ แม่แตน ใช่ไม่ใช่แม่ออกมาพูดนะคะ ติดตามแม่มานาน เมื่อก่อนดูคลิปแม่กินข้าวเจริญอาหารมาก คนโคราชคือการเด้อค่ะแม่ อันนี้แอดก็ว่า FC ท่านนี้พูดก็จริงนะคะ ก็อยากให้คุณตั๊กแตนออกมาพูดเลยนะคะว่า กระเทยที่โพสต์นี้ หมายถึงใครจะได้ไม่ต้องโยงทุกคน นะคะ เพราะทุกคนที่เป็น FC ของคุณตั๊กแตนก็รอนะคะ รอการออกมาเฉลยอยู่นะคะ เพราะในฐานะที่แอดก็เป็น FC ของคุณตั๊กแตน เมื่อเห็นโพสต์ของคุณตั๊กแตนก็อดที่จะเลื่อน ไปอ่านคอมเมนต์จากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC ด้วยกันไม่ได้ อย่างคอมเมนต์นี้นะคะ ก็บอกว่าเฉลยมาเลยจ้า สนุกปากกันใหญ่แล้วกระเทยถึงคนอื่น เดากันไปมั่วไปหมด พวกปากแจ๋ว ก็ระวังตัวไว้ด้วยนะคะ เมื่อเขาฟ้องมา จะมานั่งทำตาปริบๆไม่มีปัญญาจ่ายค่าขึ้นศาลเดือดร้อนกันอีกค่ะ จากหลายๆคอมเมนต์นะคะอันนี้แอดคิดว่า รอการเฉลยของนักร้องสาวอย่างคุณตั๊กแตนชลดาดีกว่านะคะว่าคุณตั๊กแตนจะออกมาเฉลยเมื่อไหร่นะคะ เพราะว่าทางเราที่ดูจากโพสต์ของคุณตั๊กแตนเราก็จะมาฟันธงไปเลยไม่ได้นะคะว่าเป็นใครเพราะการที่เราจะว่าให้ใครมันก็ต้องมีหลักฐานชัดเจนก่อนนะคะ สำหรับวีวีนิวก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะมีข่าวอะไรเคลื่อนไหวจาก หรือว่า ถ้าคุณนะคะตั๊กแตนเฉลยเมื่อไหร่ก็จะเอามาอ่านมาเล่ามา วิเคราะห์นะคะให้เพื่อนๆ FC ได้ฟังกันนะคะเมื่อฟังคลิปจบ ก็อย่าลืมนะคะฟังหรือดูคลิปจบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ